เคยจ้องหน้าจอแล้วกังวลไหมว่าอีเมลอีเมลธุรกิจของคุณจะฟังดูเป็นมืออาชีพพอหรือเปล่า เชื่อผมสิ ผมเคยเป็นมาก่อน แต่การเขียนอีเมลที่คมชัดและพร้อมใช้ในธุรกิจนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะเลย วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเขียนอีเมลให้เป๊ะปังในเวลาแค่สองนาที อย่างแรก เรามาแบ่งเป็นสามส่วนง่ายๆกันครับ ห้า ส่วนที่หนึ่งหัวเรื่องทำให้ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงเสมอ อย่าเขียนแค่ประชุม ลองเขียนว่า อัปเดตโปรเจกต์ ประชุมวันที่ สิบ กันยายน แบบนี้ผู้รับก็จะรู้ทันทีว่าข้างในมีอะไร ไม่ต้องเดาให้เสียเวลา ส่วนที่สองเนื้อหา body ทำให้เรียบร้อย เริ่มต้นด้วยคำทักทายสั้นๆและบอกวัตถุประสงค์ของอีเมล จากนั้นก็ใส่รายละเอียดสำคัญเทนคิดถึงการใช้หัวข้อย่อยหรือย่อหน้าสั้นๆไม่ใช่เขียนเป็นกำแพงข้อความ พยายามเขียนให้ตรงประเด็นแต่สุภาพ ถ้าคุณต้องการอะไรให้ระบุให้ชัดเจน เช่น คุณช่วยส่งรายงานภายในวันศุกร์ได้ไหมครับ Break time Zoom Heim ส่วนที่ สาม การปิด Housing จบด้วยความสุภาพขอบคุณพวกเขา หรือเชิญชวนให้ตอบกลับ ตัวอย่างเช่น ขอบคุณสำหรับเวลาของคุณครับ ค่ะ หวังว่าจะได้ได้รับการตอบกลับนะครับ ค่ะ และอย่าลืมลงชื่อพร้อมข้อมูลติดต่อของคุณด้วย ทำให้พวกเขาสามารถติดต่อกลับได้ง่ายๆ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก่อนที่คุณจะกดส่ง ใช้ภาษาที่สุภาพและกระชับ ตรวจสอบคำผิดเสมอ โปรแกรมตรวจคำผิดคือเพื่อนของคุณ และอ่านทวนอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าข้อความของคุณสมเหตุสมผล แค่นี้แหละครับ สามขั้นตอนง่ายๆ ไม่ต้องเครียด หัวเรื่องชัดเจน เนื้อหามีโครงสร้าง การปิดท้ายที่สุภาพ มาเริ่มเขียนอีเมลธุรกิจแบบมืออาชีพกันตั้งแต่วันนี้เลย คุณจะดูน่าเชื่อถือมากขึ้น และหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่น่าอึดอัดในการทำงานได้ ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับการทำงานดีๆ ทุกสัปดาห์นะครับ มาทำให้การทำงานทำงานได้ดีขึ้นสำหรับคุณกันเถอะ สุพุนไทม์ซมทวนห้า